ท่านผู้ชมครับ กาแฟที่เราทานกันในช่วง ที่ครั้งที่แล้วก็อร่อยนะฮะแล้วก็ทำให้ มีบรรยากาศที่จะคิดถึงประวัติศาสตร์ต่อไปนะฮะ
ประเด็นของเราก็ยังอยู่ในพระราชนิเวศสถานเดิมของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ เพราะว่าพระนิเวศสถานเดิมของพระองค์ท่านเนี่ยได้ขยายออกมานะคะ จากที่อยู่ในบริเวณข้างๆกรมอู่ทหารเรือเนี่ยขยายออกมาจนถึงบริเวณข้างๆวัดระฆังโฆสิตาราม ใกล้ๆกับชุมชนที่เรานั่งอยู่นี่เลยค่ะ
ในช่วงระหว่างพระราชวังเดิมกับวัดระฆังซึ่งเป็นวัดสมัยอยุธยานะเพราะตรงนี้เป็นชุมชน
ค่ะ
ครับ
เป็นเมืองสมัยอยุธยามาก่อนนะ
ค่ะ
ครับผม
ท่านผู้ชมคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นยกกระบัดเมืองราชบุรีนั้น ได้เข้ารับราชการกับพระเจ้ากรุงธนบุรีในตำแหน่งพระราชวรินทร์โดยตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณอู่กำปั่นทางด้านใต้ของวัดบางหว้าใหญ่ หรือวัดระฆังโฆสิตาราม ส่วนทางด้านเหนือของวัดระฆัง เป็นสถานที่ที่เรียกว่าบ้านสวนมังคุดและสวนลิ้นจี่ เป็นที่ตั้งเคหสถานของพระพี่นางพระองค์ใหญ่ พระนามเดิมว่าท่านสา ต่อมาในรัชกาลพระพุทธยอดฟ้า ท่านสาได้ทรงสถาปนาเป็นพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพญาเทพสุดาวดี ส่วนพระพี่นางองค์รองคือท่านแก้ว ที่ต่อมาได้สถาปนาเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์นั้น มีสามีเป็นเศรษฐีอยุธยาชื่อเจ้าขรัวเงิน ซึ่งไม่ได้เข้ารับราชการ แต่ตั้งเคหสถานเป็นเรือนแพอยู่ที่หน้าวัดกัลยาณมิตร ย่านชุมชนจีน ซึ่งบริเวณที่ตั้งเรือนแพนั้น ในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงโปรดเกล้าให้สร้างเป็นหอไตรวัดกัลยาณมิตร ส่วนพระอนุชาพระองค์เล็ก หรือเจ้าพญาสุรสี แม่ทัพผู้เก่งกาจในประวัติศาสตร์กรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ ที่ภายหลังได้สถาปนาเป็นสมเด็จกรมพระราชวังบรมมหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังหน้าในรัชกาลที่ 1 นั้น และได้ตั้งบ้านเรือนอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆปากคลองบางกอกน้อย ใกล้ป้อมพระสุเมรุ ริมถนนพระอาทิตย์ในปัจจุบัน ซึ่งยังมีซากประตูวังเล็กๆให้เราเห็นอยู่นะคะ แต่คงจะมีคนจำนวนน้อยมากที่จะทราบว่าซากประตูวังเก่าๆที่รกรุงรังและห้อมล้อมด้วยแผงลอยหาบเร่นั้น มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญต่อการดำรงอยู่ของชาติไทยและชาวสยามอย่างไรบ้าง
คือพอพูดถึงประวัติศาสตร์นี่มันก็เรื่องโบราณโบราณน่าเบื่อหน่ายนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าในขอทานโทษนะในหลักสูตร กระทรวงศึกษาที่ให้เด็กนักเรียนเรียนเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นหลักสูตรซึ่งสอนให้เด็กนักเรียนเนี่ยเกลียดประวัติศาสตร์นะคือให้ท่องจำ ว่าแหมราชวงศ์นู้น ถึงรัชกาลนี้ทำอะไรอะไรซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่าย นะฮะ เป็นเรื่องที่จะต้องท่องจำจดจำนะเพื่อข้อสอบอันนี้เป็นการสอนให้เด็ก ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเกลียดประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์นี่ไม่ใช่เรื่อง พระราชวงศาวดารเท่านั้นอันนั้นเป็นส่วนนิดเดียว ประวัติศาสตร์นี่ต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องของ memory chip เดี๋ยวจะเรียกว่าไงภาษาไทยเป็นเรื่องของความทรงจำของการสะสมประวัติศาสตร์นี่คือ memory ตอนนี้ memory ของเราหรือชิปของเราเนี่ยมันสั้นมาก นะเพราะเราไม่ค่อยสนใจในเรื่องของชิปของเรา เพราะนั้นเราถึงแพ้ญี่ปุ่น จีนฝรั่งเพราะว่า memory chip เขาใหญ่มากเขายาวมาก
อาจารย์คะคงไม่เป็นเรื่องสายเกินไปนะคะที่รัฐบาลจะเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมอย่างที่เราคุยกันอยู่เมื่อสักครู่นะคะแล้วก็เปิดเป็นนโยบายขึ้นมาว่าวัฒนธรรมนำเศรษฐกิจแต่สิ่งที่อยากจะฝากถึงหน่วยงานของรัฐบาลนะคะรวมถึงประชาชนไทยหมายถึงพวกเราๆนี่แหละค่ะซึ่งช่วยกันได้นะคะว่าทำอย่างไรเนี่ยนะคะเราจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างสนุกสนาน
ท่านผู้ชมครับต้องติดตามนะฮะ รายการของเราแต่ละช่วงแต่ละตอนก็ ให้เห็นถึงความ สำคัญของประวัติศาสตร์ของเรา พบกับพวกเรา3คนได้ใหม่ในอาทิตย์หน้าครับ